สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้พบกับคุณครูชนนะคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะ วันนี้มีนิทานนะคะมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกัน เป็นนิทานเรื่องอะไรนะ นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะนั่นเองค่ะ พร้อมที่จะไปรับฟังกันหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมาป่าตัวหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับนายพราน เขาก็นอนอยู่ใต้ต้นไม้ นอนแล้วเขาก็หิวมากเลย ฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันหิวมากเลย ต่อมานะคะ มีแกะเดินผ่านมา แกะก็เลยเห็นหมาป่านอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เลยเข้าไปถามหมาป่าว่า เจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่า เจ้าเป็นอะไรหรอ เจ้าหมาป่าเลยตอบว่า ฉันได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้จากนายพราน แล้วเป็นยังไงล่ะ เธอหิวไหม ฉันหิวมากเลย ฉันอยากกินน้ำ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ลูกแกะเลยตอบว่า ได้ แล้วเจ้าต้องการอาหารด้วยไหมล่ะ เจ้าหมาป่าก็เลยตอบว่า ไม่หรอก เพราะฉันมีอาหารอยู่แล้ว เจ้าลูกแกะได้ยินดังนั้นเลยคิดว่า เอ๊ะ เจ้าหมาป่าคิดอะไรกับเราหรือเปล่านะ ลูกแกะก็เลยตอบกลับไปว่า ฉันรู้แล้วแหละ ว่าเมื่อฉันนำน้ำไปให้เจ้า เจ้าก็จะจับฉันกินเป็นอาหารใช่ไหมล่ะ และแล้วเจ้าลูกแกะก็เดินหนีจากเจ้าหมาป่าไป เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานจบลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ และคุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ทุกๆคลิปเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ และรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะ คุณครูชนก็นะคะ วันนี้ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ